สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า
นายแทนคุณจิตอิสระประธานชมรมสันติประชาธรรมบอกถึงกรณีที่มีการเปิดตัวชื่อย่อนักการเมืองเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับคดีดิไอคอนกรุ๊ปว่าส่วนตัวพอจะเดาได้บ้างเพราะอยู่ในช่วงการเมืองขณะนั้นพอดีและปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องนี้เป็นคนที่อยู่ในวงการการเมือง และอาจมีข้าราชการบางส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ซึ่งประเด็นที่ตนสงสัยเหตุใดต้องมีการย้ายคดีจากความรับผิดชอบของกองปราบปรามไปให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ซึ่งตนเคยพาผู้เสียหายไปร้องต่อ ดี เอส ไอ ให้รับเป็นคดีพิเศษถึงหกคดีบางคดีค้างมาหกปีอย่างคดีแชร์แครอทก็ค้างมาถึงหนึ่งปีซึ่งกองปราบก็ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีขณะที่ ดี เอส ไอ ก็สามารถขอให้ตำรวจหรือหน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยซึ่งการโยกคดีไปให้ ดี เอส ไอ อาจเกี่ยวข้องกับกลุ่มบุคคลที่เปิดชื่อมาด้วยหรือไม่ยอมรับว่าสามารถเป็นอำนาจที่ ดี เอส ไอ ทำได้แต่ความสงสัยไม่อาจคลี่คลายได้ว่าอยู่ในอำนาจการสอบสวนและคดีดำเนินไปได้ด้วยดีมีการสืบสวนผู้เสียหาย เก้าพัน รายเอกสารเกือบ หนึ่งแสน หน้าซึ่งตนก็ไม่สามารถหาคำตอบได้นอกจากข้อสงสัยว่าจะเป็นอำนาจมืดหรืออำนาจอะไรของเทวดาด้วยหรือไม่จึงเห็นว่าเป็นอำนาจของผู้ที่มีความคิดริเริ่มหรือมีเจตนาโยกคดีจากกองปราบไป ดี เอส ไอ ที่จะต้องออกมาตอบคำถาม นายแทนคุณมองว่าเป็นเรื่องดีฝ่ายการเมืองออกมาเปิดเผยผู้ที่เกี่ยวข้องเพราะเมื่อดิไอคอนขยายไปสู่การเมืองก็จะเป็นการขยายบ่วงกรรมของแชร์ลูกโซ่ไปครอบคลุมใครคนนั้นก็ต้องรับกรรมไม่มีเว้นจะต้องถูกตรวจสอบโดยละเอียดว่ามีผลได้เสียหรือมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับเรื่องนี้หรือไม่ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าการทุจริตในประเทศไทยแทรกซึมไปทุกวงการโดยเฉพาะวงการการเมืองรวมทั้งวงการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีและการตรวจสอบโดยเฉพาะธุรกิจขนาดใหญ่ที่มินเมหรือตีความผิดกฎหมายการวิ่งเต้นเส้นสายการเข้าไปหาผู้มีอิทธิพลหนุนหลังและเป็นสิ่งที่ถึงเวลาต้องเปิดโปงอย่างจริงจังโดยไม่มองว่าเป็นเรื่องการเงินหรือเศรษฐกิจแต่เป็นเรื่องชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนที่ถูกระบบครอบงำและทำร้ายเรียกว่าเป็นความรุนแรงเชิงระบบหรือก่ออาชญากรรมเชิงระบบโดยรัฐหรือไม่และมองว่าเป็นเรื่องดีที่ฝ่ายการเมืองเข้ามาขยายผลไปสู่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังจริงๆและย้ำว่าสิ่งที่ต้องตอบคำถามให้ได้คือเหตุใดต้องมีความเร่งด่วนย้ายคดีจากกองปราบไป ดี เอส ไอ และบรรดาคนที่เปิดตัวมาหากอยู่ในรัฐบาลปัจจุบันเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่านายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องจะสามารถทำหน้าที่ได้อย่างโปร่งใสตรงไปตรงมา เทวดาสอเสือเป็นตัวเล็กๆในกลุ่มใหญ่แต่ว่าจะเป็นเทวดาที่ขยายผลไปจากไม้ขีดก้านเดียวเผาบ้านป่าทั้งหลังทั้งผืนได้หรือไม่คิดว่าโฆษกพรรคพลังประชารัฐคงป้องกันไว้ก่อนเพราะท่านเป็นตำรวจเก่าและเป็นตำรวจน้ำดีท่านก็พยายามโยนไปให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องจริงๆซึ่งบรรดาคนที่เปิดมา ห้าถึงหก คนผมว่าหลายคนคงเดาได้แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในวงการเมืองและพยายามโยนมาที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้นเพื่อให้เห็นภาพว่ากุมบังเหียนในเรื่องการกำกับดูแลกฎหมาย ส่วนที่มีการออกมาเปิดเผยถึงกลุ่มสามมิตรนายแทนคุณบอกว่าแน่นอนว่านายสมศักดิ์เทพสุทินก็อยู่ในกลุ่มสามมิตรซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีในขณะนั้นและแต่งตั้งให้นายสามารถเป็นผู้ช่วยส่วนจะเกี่ยวโยงกับนายสมศักดิ์หรือไม่นั้นหากเกี่ยวข้องจริงๆอำนาจในการสืบขยายผลก็น่าคิดว่าจะเป็นของฝ่ายไหนเพราะเป็นข้าราชการที่อยู่ภายใต้สังกัดท่านคงไม่มีใครกล้าไปตรวจสอบรัฐมนตรี ส่วนเรื่องเงินที่หมุนเวียนอยู่ที่อาจมีการจ่ายสวยหรือสวยเทวดาอาจมีมากพอที่จะทำให้เกิดการแสดงตัวหรือแสดงออกมาปกป้องคุ้มครองให้การทำงานของดิไอคอนยังดำรงต่อไปในช่วงเวลานั้นซึ่งดิไอคอนทำธุรกิจมา ห้าถึงหก ปีแต่ช่วงเวลาที่ไฮไลท์เข้มข้นที่สุดมีคนลงทุนเยอะที่สุดน่าจะเป็นช่วงหลังโควิดหรือช่วงที่มีการจ้างพรีเซนเตอร์แบรนด์ใหญ่ๆและอาจเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่มีการจ่ายให้กับรัฐบาลด้วยหรือไม่ตนเห็นว่าเรื่องนี้ต้องขยายผล ส่วนเทวดาสอเสืออยู่พรรคเพื่อไทยหรือพรรคพลังประชารัฐนายแทนคุณบอกว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะอยู่พรรคเพื่อไทยเพราะจากข้อมูลที่ได้ติดตามจากโฆษกพรรคพลังประชารัฐคิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงเวลานั้นแต่อาจคาบเกี่ยวเพราะสมัยก่อนพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐทำงานด้วยกันเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ก็ไม่อยากไปกล่าวหาแต่ข้อมูลมีร่องรอยแปลกประหลาดหลายอย่างซึ่งการมีคำพูดว่าสามารถแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการสคบแสดงว่ามีอำนาจอยู่ในกลไกของกระทรวงยุติธรรมแน่นอนขอให้ผู้เสียหายและสื่อมวลชนติดตามโดยไม่อยากให้ติดกับดักว่าบริษัทจะตอบโต้หรือฟ้องกลับตนขอให้เปิดข้อมูลและสู้ด้วยกระบวนการยุติธรรมใครถูกว่าไปตามข้อมูล นายแทนคุณยังเรียกร้องไปถึงพลตำรวจเอกปิยะตาวิชัยโฆษกพรรคพลังประชารัฐขอให้ดำเนินคดีแจ้งความกับผู้อยู่เบื้องหลังหากมีหลักฐานสาวไปถึงไม่อยากให้ประเด็นนี้เป็นเพียงประเด็นด้านการเมืองอย่างเดียวเพราะพรรคท่านก็มีสสอยู่และสสที่รู้เรื่องนี้ก็ไม่ควรปล่อยปละละเลยเพราะอาจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบส่วนที่มีการเชื่อมโยงกับกลุ่มสามมิตรนั้นตนเห็นว่าในการเป็นคนดีที่ต้องกล้าแสดงความบริสุทธิ์ใจและรับการตรวจสอบถ้าเป็นสามมิตรภาพก็ควรลงมาช่วยเหลือประชาชนและส่วนตัวไม่ได้มองท่านในแง่ร้ายหรือกล่าวหาท่านแต่ขณะนี้ประชาชนเดือดร้อนและยังมีข้อคลางแคลงสงสัยว่าทำไมต้องโอนคดีไปให้ ดี เอส ไอ